ตอนนี้เราอยู่กันในเกมnikke คลิปที่ แล้วเรา
Establishing connection with ship.
ค้างกันไว้ที่ซูเอินเดินทางมาด่านหน้าเพื่อบังคับให้ทีมเคาน์เตอร์มาร่วมมือ กับทีมวอร์เด
You won't have much luck with that.
รส ถึงแม้จะไม่ พอใจแต่ทีมเคาน์เตอร์ก็ไม่สามารถ
Suen is jamming the
ขัดคำสั่งของเธอได้เพราะซูเอินเป็นหนึ่งใน CEO บริษัทสามยักษ์ ใหญ่ที่มีอำนาจเทียบเท่า
Seems this is no ordinary operation.
รองหัวหน้าทำให้ทีมเคาน์เตอร์ต้องกลับขึ้นพื้นผิวอีกครั้งเพื่อตามล่าแรปเจอร์เป้าหมายกลับมาให้ซูเอินซึ่งพวกเขาจะไม่สามารถขอความช่วยเหลือได้
Black
เพราะภารกิจนี้เป็นปฏิบัติการลับที่ซูเอินไม่อยากให้ใครรู้
How Ordered us to capture
แต่ก่อนจะออกเดินทางเพราะมิฮาร่าโดนซูเอินยิงมาก่อนหน้านี้ผู้บัญชาการเลยจะเข้าไปทำแผลให้แ ต่มิฮาร่ากลับปฏิเสธเสียงแข็งเพราะ
I'm sorry. Please don't touch me.
เธอมีปมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการที่คนอื่นมาสัมผัสแผลของเธอ
I
ระหว่างแกะรอยมิฮาร่าจะเล่าว่าเป้าหมายของพวกเธอคือ
codename Chatterbox.
แรปเจอร์
He's the
codename Chatterbox พวกเธอตามล่ามันมาหลายเดือนแล้วแต่ซูเอินก็ยังไม่เคยบอ
enemies of unlike any other rapture we've seen before. He's the reason we're here.
กว่าทำไมเธอถึงต้องการแรปเจอร์ตัวนี้
Why?
แสดงให้เห็นว่าการตามหา แชตเตอร์บ็อกไม่ใช่เรื่อง
Hell if I know.
ง่ายแต่มันมีลักษณะ
They told us to bring him in 3 months
เด่นคือรอยเท้าที่ไม่เหมือน ใครพวกเธอจึงใช้วิธีการตามรอยเท้าของมันไป
Never told us why. Is there anything about him that stands out?
และสาเหตุที่ซู เอินต้องการให้ทีมเคาน์เตอร์มาช่วยก็เพราะด้วยปกติแล้วผู้บัญชาการจะตายกัน
Any previous engagements?
ตั้งแต่ภารกิจแรกแต่ผู้บัญชาการ
I know as much as you do.
ทีมเคาน์เตอร์
I've never actually seen him myself.
สามารถรอดจากภารกิจที่ยากกว่าปกติมาได้หลายครั้ง
Jeez.
เขาจึงเหมาะจะมาดูแล ภารกิจนี้มาก
It's gonna be like finding a needle in an ocean.
ที่สุด แต่นั่นก็หมายความว่าซูเอินมองว่าภารกิจนี้ ผู้บัญชาการทั่วไปไม่มีทางทำสำเร็จด้วยเช่นกันแต่จะยกเลิกภารกิจก็ไม่ได้เพราะซูเอินมีอำนาจเหนือกว่าพวกเขา
Don't you mean snail in a haystack? In a haystack, morons.
หลัง จากแกะรอยมาได้ระยะหนึ่งรอยเท้าของแชตเตอร์บ็อกก็หายไปซึ่งยูนีพบว่ามีรอยเท้าของมันอยู่บน
You mean move on walls? That's impossible.
กำแพงหมายความว่าแชตเตอร์บ็อกสามารถเดินบนกำแพงได้
An android could do something like that.
ด้วย
The intel has been updated.
และมันยังรู้อีกด้วยว่าตัวเองกำลัง ถูกตามรอย
Chatterbox is able to scale walls.
เท้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสติปัญญาที่มากกว่าแรป
And he knows that we're tracking him.
เจอร์ทั่วไป พอมีผลงานยูนี่ก็เข้ามาขอรางวัลกับมิฮาร่าซึ่ง ก็คือการได้หยิกมิฮาร่าแรงๆโดยที่มิฮาร่าต้องรับความเจ็บปวดด้วยตัวเองทีมวอร์เดสจึงเป็นคู่หู
Let me turn off the pain sensor.
SM คนหนึ่งชอบทำร้ายคนอื่นคนหนึ่งชอบความเจ็บปวดนั่นเอง
What are they doing?
ในขณะเดียวกันยูนี่ก็สามารถควบคุมประสาทสัมผัสส่วนมิฮาร่าก็สามารถสลับความรู้สึกได้พวกเธอจึงเป็นคู่ที่เหมาะสมกับการจับเป็นแรปเจอร์ด้วยเช่นกัน
She's here. Mihara! Hurt? Well?
ซึ่งราพี่ก็สงสัยว่าแล้วทำไมซูเอินถึงต้องสร้างนิเกะ ที่สามารถใช้พลังกับมนุษย์
It hurts
และนิเกะได้ขึ้นมา
so bad.
รา พี่เลยให้ทีมวอร์เดสเดินนำหน้าเพราะเธอไม่ไว้ใจให้คนพวกนี้อยู่ข้างหลังเธอ
Wait a minute. What's wrong?
แต่สุดท้ายร่องรอยของแชตเตอร์บ็อกก็ขาดหายไปจะเดินทางกันต่อก็เสี่ยงผู้บัญชาการเลยตัดสินใจให้เดินทางกลับแต่ซูเอินก็ติดต่อเข้ามาและบอกว่าเธอเจอแผนการโจมตีอาร์คที่ทีมเคาน์เตอร์วางแผนเอาไว้ทั้งเส้นทางโจมตีเป้าหมายและการวางระเบิดแถมยังมีลายเซ็นผู้บัญชาการรับประกันให้อีกด้วยแน่นอนว่าทีมเคาน์เตอร์ไม่ได้ทำแบบนั้นแต่ซูเอินก็เอาเรื่องนี้มาบีบบังคับให้ทีมเคาน์เตอร์ต้องทำภารกิจต่อทำให้ทีมเคาน์เตอร์กับวอร์เดสไม่สามารถถอนกำลังได้แม้สถานการณ์จะเสี่ยงขึ้นก็ตามแต่เพราะนี่เป็นภารกิจที่ต้องใช้เวลารา พี่เลยแนะนำให้ตั้งค่ายเพราะผู้บัญชาการเป็นมนุษย์เลยจำเป็นต้องพัก
What's wrong?
ระหว่างที่ราพีออกไปวางกับดัก
Makes you ask?
ยูนิก็นอนซบตักมิฮาร่า ทำให้แอนนิสถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างมิฮาร่ากับยูนิว่าเป็นยังไงกันแน่
Feels to me like Yuni is very dependent on you.
ซึ่งมิฮาร่าอธิบายเรื่องนี้ว่าพวกเธอสองคนเป็นเหมือนเฟืองบิดเบี้ยวที่ไม่สามารถเข้ากับ
Your way of
คนอื่นๆได้
rely on each other.
แต่พวก เธอสามารถเข้ากันเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ
We have no When two people are together,
พวกเธอทั้ง คู่ต่างไม่ได้สมบูรณ์ แต่พวกเธอสมบูรณ์แบบซึ่ง
they're like two gears locked in sync.
กันและกัน เช้าวันต่อมาผู้บัญชาการก็ตื่นขึ้นมา และพบว่าตัวเองถูกยูนินอนทับอยู่ ซึ่งด้วยน้ำหนักของนิเกะทำให้ตัวเธอไม่ใช่เบาๆเลย มิฮาร่าเลยรีบบอกให้ยูนิลุกขึ้นมา แต่ยูนิดูจะชอบผู้บัญชาการเป็นพิเศษในฐานะที่นอน ระหว่างออกเดินทางแอนนิสได้ถามมิฮาร่าว่าเธอโอเคหรือเปล่าที่ยูนิสนใจคนอื่นนอกจากเธอ ซึ่งมิฮาร่าบอกว่าเธอโอ เคตราบใดที่ยูนิมีความสุข
As long as Yuni is happy. Yes.
ส่วนนีออนก็มองว่ายูนิกับผู้บัญชาการดูเหมือนพ่อลูกกันมากกว่า แต่ยูนิก็เริ่มจับตัวผู้บัญชาการแรงขึ้น ซึ่งมิฮาร่าอธิบายว่ายูนิมีความชอบมอบความเจ็บปวดให้คนอื่น ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากพลังของเธอหรือเปล่า แต่มันทำให้เธอรู้สึกดี
Hold it a little harder.
แต่ก็เพราะนิสัยนี้ของยูนิทำให้หลายคนทนเธอไม่ได้และตีตัวออกห่างด้วยเช่นกัน จากนั้นพวกเธอก็เดินทางตามรอยเท้าแชตเตอร์บ็อกซ์กันต่อ แต่พวกเธอกลับเดินเข้าไปในกับดักและเป็นฝ่ายถูกซุ่มโจมตี กระสุนพุ่งตรงมาที่ศีรษะของผู้บัญชาการ แต่ยูนิก็ใช้พลังของเธอทำให้ผู้บัญชาการล้มลงและรอดตายมาได้ แรปเจอร์พวกนี้ไม่ได้โจมตีมัวๆแต่ตั้งใจจะฆ่าผู้บัญชาการที่เป็นหัวใจของทีมให้ตายซะก่อน ราพีจึงบอกให้ผู้บัญชาการมาหลบอยู่ข้างหลังเธอระหว่างการต่อสู้ หลังจากรอดมาได้ยูนิก็ขอรางวัลจากผู้บัญชาการที่เธอช่วยชีวิตเขาเอาไว้ พอได้ยินแบบนั้นมิฮาร่าก็ห้ามทันทีเพราะผู้บัญชาการเป็นมนุษย์ เธอจะหยิกเขาเหมือนที่หยิกนิเกะไม่ได้ แต่ผู้บัญชาการก็อนุญาตเพราะเธอสมควรได้รับรางวัล ซึ่งยูนิก็หยิกเขาจนเลือดไหลจริงๆทำให้ราพีต้องเข้ามาทำแผลให้ แต่อยู่ๆพวกเขาก็ถูกแชตเตอร์บ็อกซ์โจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว ที่น่าตกใจคือแชตเตอร์บ็อกซ์เป็นแรปเจอร์ที่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้แต่ยังพูดมากสมชื่ออีกด้วย ราพีรีบวิ่งเข้ามาปกป้องผู้บัญชาการ แต่ก็ถูกซัดกระเด็นหายเข้าไปในซากอาคาร ด้านมิฮาร่าก็ใช้พลังของเธอสลับประสาทสัมผัสกับแชตเตอร์บ็อกซ์และฉีกส่วนท้องของตัวเองออกทำให้แชตเตอร์บ็อกซ์เจ็บปวดจนล้มไป แล้วยูนิก็เสริมด้วยการทำให้ประสาทการมองเห็นของแชตเตอร์บ็อกซ์ไม่ทำงาน แต่พอแชตเตอร์บ็อกซ์รู้ว่าพลังของมิฮาร่าคือการสลับความรู้สึกแชตเตอร์บ็อกซ์ก็ฉีกแขนของตัวเองจนขาดทำให้ความเจ็บปวดมาตกอยู่ที่มิฮาร่าจนเธอล้มลงและชักอยู่กับพื้น ยูนิเองก็ถูกหางของแชตเตอร์บ็อกซ์ฟาดจนกระเด็นไปนอนกับพื้นเช่นกัน จากนั้นแชตเตอร์บ็อกซ์ก็ฟื้นฟูร่างกายตัวเองอย่างรวดเร็ว จนการโจมตีทั้งหมดที่ผ่านมากลายเป็นไร้ค่า เป้าหมายของแชตเตอร์บ็อกซ์คือการจับผู้บัญชาการกลับไปเป็นๆ แน่นอนว่าผู้บัญชาการไม่ยอมแชตเตอร์บ็อกซ์เลยคิดจะทำลายแขนขาของเขาและพากลับไปด้วย แต่ราพีก็มายืนขวางเอาไว้ ความทนทานของราพีทำให้แชตเตอร์บ็อกซ์แปลกใจ แต่มันก็พูดขึ้นมาว่านั่นเป็นเพราะราพีคือนิเกะรุ่นเทพนิยายหนูน้อยหมวกแดง ถึงอย่างนั้นนี่ก็ยังเป็นศึกที่พวกเธอไม่มีทางเอาชนะได้ ราพีเลยบอกให้ผู้บัญชาการรีบหนีไป เธอพร้อมจะพลีชีพและฝากให้ผู้บัญชาการกลับไปรายงานว่าพวกเธอพบแรปเจอร์ที่พูดภาษามนุษย์ได้ แต่ไม่ทันขาดคำผู้บัญชาการก็ถูกหางของแชตเตอร์บ็อกฟาดกระเด็นจนขาหัก ทีมเคาน์เตอร์จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสู้จนตัวตาย แต่กลับมี nikke แปลกหน้าปรากฏตัวขึ้นและยิงแชตเตอร์บ็อกจากระยะไกลด้วยปืนต่อต้านยานรบ จนร่างของแชตเตอร์บ็อกเป็นรูขนาดใหญ่ ซึ่งแชตเตอร์บ็อกเรียก nikke คนนี้ว่าพวกพิลกริม ซึ่งก็คือ nikke ที่อาศัยอยู่บนพื้นผิวไม่ได้ขึ้นตรงกับอาร์คเหมือน nikke ส่วนใหญ่ที่เราเจอ ความเสียหายของแชตเตอร์บ็อกซ์รุนแรงจนมันซ่อมแซมร่างกายไม่ทันและต้องหนีไป แล้ว nikke ปริศนาก็บอกให้ทุกคนกลับบ้านไปซะก่อนที่เธอจะหายไปเหมือนกัน ราพีจึงออกคำสั่งให้แอนนิสกับนีออนรีบพาทีมวอร์เดรสกับผู้บัญชาการไปหลบในที่ปลอดภัยทันที ราพีปฐมพยาบาลให้ผู้บัญชาการ แต่พวกเธอต้องรีบพาเขากลับไปที่อาร์คเพื่อรับการรักษาที่เหมาะสม แต่ถ้าจะกลับทางเดิมก็คงใช้เวลานาน การสื่อสารก็ถูกซูเอินตัดขาดทำให้ไม่สามารถเรียกยานขนส่งมารับได้ มิฮาร่ากับยูนิก็บาดเจ็บหนักทำให้ในตอนนี้3ใน6คนกลายเป็นผู้บาดเจ็บ การจะเดินทางกลับอาร์คจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ราพีจึงเสนอให้มุ่งหน้าไปหอวิทยุที่สามารถติดต่อถึงอาร์คได้โดยตรง ตามปกติแล้วจากจุดนี้น่าจะใช้เวลาเดินทางสัก2ชั่วโมง แต่ด้วยสภาพนี้พวกเธอคงใช้เวลาสักครึ่งวัน และการใช้เวลาที่มากขึ้นก็หมายถึงมีโอกาสที่จะต้องสู้กับแรปเจอร์มากขึ้นด้วย แต่นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ทุกคนเลยออกเดินทางกันต่อ ระหว่างทางทุกคนจะคุยกันเรื่องเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น พวกเธอไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าแชตเตอร์บ็อกซ์เป็นแรปเจอร์แน่หรือเปล่า เพราะมันแตกต่างจากแรปเจอร์ที่พวกเธอเคยเจอมาก แล้วไหนยังจะมี nikke แปลกหน้าที่มาช่วยพวกเธอไว้อีก ทั้งที่เกิดอะไรขึ้นมากมาย แต่เหมือนพวกเธอจะไม่รู้อะไรเลย ทุกคนเดินทางมาจนถึงที่หมาย ราพีเลยลองติดต่ออาร์ค ทีมวอร์เดสรู้สึกผิดที่พวกเธอไม่สามารถจับแชตเตอร์บ็อกซ์กลับไปได้ตามภารกิจที่ได้รับมา พวกเธอกลัวว่าซูเอินจะเขี่ยพวกเธอทิ้ง จึงผู้บัญชาการสัญญาว่าจะหาทางช่วยพวกเธอให้ได้ แม้เขาจะไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรได้ก็ตาม ไม่นานราพีก็กลับมาและบอกว่าเธอติดต่อชิฟตี้ได้แล้ว แต่ชิฟตี้อยากคุยกับผู้บัญชาการด้วยตัวเอง ชิฟตี้ต่อว่าผู้บัญชาการที่ขึ้นไปบนพื้นผิวโดยไม่ได้รับอนุญาต แถมยังทำให้ nikke ได้รับความเสียหายซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ผู้บัญชาการเลยจำเป็นต้องเล่าว่าพวกเขาถูกซูเอินบังคับให้ทำภารกิจ พอเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ชิฟตี้ก็เอาเรื่องนี้ไปรายงานแอนเดอร์เซนและบอกว่าเธอจะส่งยานขนส่งไปรับที่รันเวย์ที่อยู่ห่างออกไป 10 นาที แต่แม้ว่ายังไงผู้บัญชาการก็ต้องถูกตัดสินโทษเมื่อกลับมาถึงอาร์ค แล้วชิฟตี้ก็วางสายไป ทุกคนเลยออกเดินทางกันต่อ แต่ไม่นานซูเอินก็ส่งข้อความมา เธอไม่พอใจมากที่ผู้บัญชาการติดต่อกับอาร์ค ทั้งที่เธออยากให้ภารกิจนี้เป็นความลับ และด่าผู้บัญชาการอย่างหยาบคายจนระบบบอกข้อความของเธอแทบทุกคำ แต่เธอก็แปลกใจที่ผู้บัญชาการได้เจอกับแชตเตอร์บ็อกซ์แล้วรอดมาได้ เธอเลยสั่งว่าห้ามทุกคนพูดเรื่องแชตเตอร์บ็อกซ์ให้ใครได้ยินอีกเป็นอันขาด พวกเธอเดินทางมาถึงรันเวย์ได้สำเร็จ แต่นีออนกลับเห็นพายุทรายอยู่ไกลๆ ทั้งที่ที่นี่ไม่ใช่ทะเลทรายด้วยซ้ำ นั่นก็เพราะสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่พายุทราย แต่เป็นกองทัพแรปเจอร์ที่วิ่งมากันฝุ่นตลบอย่างน้อย 200 ตัว ราพีจึงสั่งให้ทุกคนเตรียมตรึงกำลังเพื่อรอยานที่ชิฟตี้จะส่งมาช่วย
Oh.
การต่อสู้เป็นไปอย่างหนักหน่วงจนในที่สุดยานขนส่งก็มาถึง แต่ในกลุ่มศัตรู กลับมีแรปเจอร์ที่มีอาวุธต่อต้านอากาศยานอยู่ด้วยทำให้พวกเธอต้อง
Anti-air weapons confirmed. 10 o'clock. Everyone concentrate your fire
ปกป้องยานกันสุด กำลังทั้งที่เดิมที่พวก
and protect the transport ship.
เธอก็แทบจะต้านไม่ไหวอยู่แล้วแต่แล้วก็
Damn it!
มีลำแสง
There's too many of them!
พุ่งออกมาจากยานขนส่ง แล้วแรปเจอร์ต่อต้านอากาศยานก็ถูกทำลายไปในพริบตา
Just my luck.
การยิงที่แม่นยำจากระยะไกลแบบนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้ราพีรู้ทันทีว่าทีมที่ถูกส่งมาช่วยพวกเธอคือแอบโซลูทที่ประกอบด้วยอึนฮาวา
Descent complete.
เอมมา และเวสตี้ ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของเอลิเซียน
We almost died. Man,
ด้วยความสามารถ ของพวกเธอทำให้
this place is crawling with raptures.
แรปเจอร์ทั้งหมดถูกกำจัดในที่สุด ซึ่งหากดูจากเครื่องแบบแล้วเราจะเห็นว่าชุดของทีมแอบโซลูทดูเหมือนของลาพีมาก
Absolutely.
นั่นเพราะราพีก็เคยอยู่ทีมนี้มาก่อนนั่นเอง เอมมาเข้ามาคุยกับราพีด้วยความคิดถึง และถามว่าราพีเจอสิ่งที่เธอตามหาไหม ขณะที่เวสตี้ร้องไห้ด้วยความดีใจที่ได้เจอกับราพีอีกครั้ง มีแค่อึนฮาวาที่หงุดหงิดและต่อว่าราพี
Isn't it?
ว่าไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนก็ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนอยู่ตลอด น่าจับเธอไปรีไซเคิลเป็นอะไหล่สำรองซะ
Just a defective.
ทำให้ได้เห็นว่านอกจากอึนฮาวาจะเป็นหัวหน้าทีมแล้ว เธอยังเป็นเครื่องด่าประจำทีมแอบโซลูทอีกด้วย
Spare parts.
จนเอมมาต้องออกปากขอโทษแทน จากนั้นทุกคนก็ขึ้นยานและเดินทางกลับอาร์คได้อย่างปลอดภัย
Talking.
เมื่อกลับมาถึงเอนิก ตัดสินว่าผู้
Carry out an operation without any prior report.
บัญชาการมีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่รายงานล่วงหน้า และพานิเกะขึ้นพื้นผิวไปด้วย
Second, you brought 5 Nikke along with you.
ถึง 5 คนซึ่งมากเกินความ จำเป็น
Far more than was necessary.
ถึงอย่างนั้นเขาก็ทำไปด้วยความตั้งใจที่จะนำสันติมาสู่มนุษยชาติทำให้ผู้บัญชาการได้รับโทษ
Third, your intentions were indeed an attempt to bring peace to mankind.
เบาๆ เพียงพักงาน 2 วันเท่านั้นแต่นิเกะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ต้องรับโทษด้วยเช่น
On the basis of these facts,
กัน นิเกะใน ภารกิจนี้ถูกตัดสิน
a search has shown that there are 2 cases
ว่ามีความผิดฐานไม่สามารถปกป้องผู้ บัญชาการได้
perfectly matching this incident.
รับรู้ว่าภารกิจนี้เป็นการ ฝ่าฝืนกฎ
The judgment for both cases
แต่ก็ยังเดินหน้าทำภารกิจต่อ
was consistent.
และทำให้นิเกะซึ่งเป็นทรัพย์สินของอาร์คได้รับความเสียหาย
Therefore, I hereby pronounce the same sentence,
ราพีกับมิฮาร่าหัวหน้าทีมเคาน์เตอร์ และวอร์เดรสจึงถูกตัดสินให้ลบความทรงจำ
which is as follows.
ทั้งหมดทิ้งซะ
You will be banned from all operations.
จากนั้นทุกคนก็กลับมาที่ด่านหน้า แอนนิสโกรธ
Able to weasel your way out of this, no problem.
มากที่ซูเอินทำให้เรื่องมาถึงจุดนี้ แต่กลับไม่ออกปากปกป้อง จนทำให้นิเกะ2คนต้องถูกลบความทรงจำ
Important that they're worth two Nikkes having their memories wiped?
ขณะที่ ซูเอินโทษว่าที่เรื่องเป็น แบบนี้ก็เพราะพวกเธอติดต่ออาร์คเองต่างหากแต่ถ้าไม่ติดต่ออาร์คทุกคนก็คงตายในภารกิจไปแล้วเหมือนกัน
How did you make contact with the
แต่ซูเอินก็ไม่รู้สึกว่าการที่นิเกะ2คนถูกลบความทรงจำเป็นเรื่องใหญ่ที่ตรงไหนเพราะนิเกะเป็นแค่อาวุธที่มีไว้รับใช้มนุษย์เท่านั้น
Known this would happen. Because of
พอได้ยินแบบนั้นผู้บัญชาการก็ถึงกับกำหมัด แต่ราพีก็เข้ามาห้ามเอาไว้และบอกว่าเธอไม่เป็นไรซูเอินเลยรอดตัวไปได้สบายๆก่อนที่ราพีจะขอออกไปสูดอากาศข้างนอก ตรงนี้เราจะต้องเลือกว่าจะเดินไปคุยกับราพีหรือมิฮาร่าครับ หากไปคุยกับราพีเธอจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นธรรมแต่การตัดสินใจของเอนิกถือเป็นเด็ดขาด
A bit heartened.
หลังจากนี้ราพีจะจำใครไม่ได้อีกแต่ ทุกคนจะไม่ลืมเธอ
Isn't right.
เธอเลยขอบคุณผู้บัญชาการสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
Decision.
และขอบคุณเผื่อครั้งหน้าที่พวกเธอได้เจอกันหลังการลบความทรงจำแล้วด้วย
Judgment is absolute. At least
แต่หากไปคุยกับมิฮาร่ามิฮาร่าจะถามเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้บัญชาการ
I
ขณะที่ยูนิจะตอบว่าเขาที่สัญญาว่าจะหาทางช่วยพวกเธอ แต่เอาเข้าจริงกลับทำอะไรไม่ได้เลย แต่มิฮาร่าก็ห้ามเอาไว้
say you would
และบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเขา ยูนิจึงยอมขอโทษ
okay?
แล้วมิฮาร่าก็ปลอบยูนิด้วยการบอกว่าตราบใดที่ยูนิไม่ลืมเธอ สักวันเธอจะต้องกลับมาเป็นมิฮาร่าคนเดิมที่ยูนิรักได้อีกแน่ ซึ่งยูนิก็สัญญาว่าเธอจะพามิฮาร่าคนเดิมกลับมาให้ได้ จากนั้นภาพจะตัดมาที่แอนเดอร์เซนกับอิงกริด แอนเดอร์เซนคิดว่าครั้งนี้ซูเอินทำเกินไป เขาจะปล่อยให้ 3 ยักษ์ใหญ่ทำตามอำเภอใจแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งอิงกฤษที่เป็นหนึ่งใน 3 บริษัทยักษ์ใหญ่ก็เห็นด้วยกับเขา แต่พวกเขาก็ยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมซูเอินถึงต้องพยายามเก็บเรื่องนี้เป็นความลับด้วย
So what did
ทั้งคู่รู้ว่าทีมเคาน์เตอร์ได้เผชิญหน้ากับแชตเตอร์บ็อกซ์จากรายงานของนีออนที่เป็นสายของอิงกฤษซึ่งจริงๆเป็นแชตเตอร์บ็อกซ์ต่างหากที่หาพวกเขาเจอ และทีมเคาน์เตอร์ยังได้เจอกับพิลกริมอีกด้วย แม้ในรายงานจะไม่ระบุว่าเป็นใครเพราะนิเกะปริศนาอยู่ไกลมากก็ตาม
They find
แอนเดอร์เซนจึงเรียกผู้บัญชาการมาพบ เขารู้ว่าผู้บัญชาการต้องไม่พอใจแน่ที่ดาพี่ถูก
someone inside
ตัดสินให้ลบความทรงจำและตัดสินใจบอกความลับกับผู้บัญชาการเกี่ยวกับแม
sent them up to the surface to sabotage our
เลียนที่เขาเคยทำเอา
We're not entirely convinced if it's a one-man operation
ไว้ หากผู้บัญชาการสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้ เป็นความลับ
or a group behind all
แอนเดอร์เซนรู้มาว่าใครบางคนในอาร์เข้ามาวุ่นวายกับนิ
Regardless, I believe they're working with the Raptures.
เกะก่อนจะถูกส่งขึ้นไปบนพื้นผิวเพื่อทำลายปฏิบัติการ เขาไม่รู้ว่านี่เป็นฝีมือของคนคนเดียวหรือ ทำงานกันเป็นกลุ่ม
If I had told you this before, you would have said it was impossible.
แต่คนคนนั้นต้องร่วมมือกับแรปเจอร์อยู่แน่ เพราะการกลืน กินที่เกิดจากการฝังรหัสเข้าไปในสมองของนิเกะให้ทำตามคำสั่งไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้
Now you know it's because you've met
แต่เป็นความสามารถของแรปเจอร์
Rapture with a mind of their own,
การร่วมมือระหว่างมนุษย์กับแรปเจอร์อาจฟังดูเป็นไปไม่ได้
capable of speech. I understand what you're saying,
เพราะแรปเจอร์เป็นสิ่งมีชีวิตสติปัญญาต่ำ แต่แชตเตอร์ บ็อกซ์ที่คิดได้พูดได้เป็นเครื่อง
This method of corruption,
พิสูจน์แล้วว่าแรปเจอร์เองก็มีสติปัญญาสูงได้เช่นกัน
implanting a code into Nikke's
และ คนที่สามารถทำ
This is not something human.
เรื่องนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีสิทธิ์เข้าถึง barrier อีจิสโดยไม่ถูกตรวจพบและต้องเข้าถึงระบบสื่อสารส่วนตัวอีกด้วย
No, this is the Rapture's
คนคน นี้จึงต้องอยู่ในระดับ
Someone used that technology to implant something into Nikke's brain
สูงไม่ใช่ ประชาชนทั่วไป แอนเดอร์เซนอยาก หาตัวคนทรยศให้พบและเบาะแสเดียวที่พวกเขามี
and send them up to the surface.
ก็คือแชตเตอร์บ็อก
It's safe to assume they have a man on the inside.
ซ์ เขาเลยอยากให้ผู้บัญชาการตามล่ามันกลับมาให้ได้ หลังจากนั้นผ่านไป 2 วันความทรงจำของมิฮาร่าก็ถูกลบไปทำให้เธอจำยูนีไม่ได้ และต้องแนะนำตัวกันใหม่
This is Uni.
ตอนนี้มิฮาร่าจำไม่ได้แม้แต่สิ่งที่ตัวเองชอบ แต่ยูนีรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมิฮาร่าและมุ่งมั่นจะพามิฮาร่าคนเดิมกลับมาตามที่เธอให้สัญญาเอาไว้ ด้านทีมเคาน์เตอร์ที่ด่านหน้าก็รอพบกับลาพีที่ถูกลบความทรงจำด้วยเช่นกัน ซึ่งแอนนิสกับนีออนก็ตั้งใจจะใช้โอกาสนี้ข่มด้วยระบบโซตัส ให้ราพีเป็นรุ่นน้องที่อยู่ใต้อำนาจของพวกเธอ แต่เมื่อราพีเดินเข้ามาเธอกลับยังจำทุกอย่างได้ทั้งที่ผ่านกระบวนการลบความจำไปแล้ว
Erase your memory?
ซึ่งแอนนิสกับนีออนก็พยายามตรวจสอบเรื่องนี้ แต่ไม่ว่าจะถามอะไรไปราพีก็จำได้หมดจริงๆ แต่พวกเธอต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เพราะถ้าทางการรู้เรื่องนี้ราพีจะถูกส่งไปลบความจำอีกครั้ง ถ้าไม่ได้ผลอีกเธอก็จะถูกทำลายตามนโยบายของอาร์ค เพราะเธอกลายเป็นนิเกะที่มีความผิดปกติ ทุกคนเลยเห็นตรงกันว่าควรเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเพื่อปกป้องลาพี แต่การที่ราพีจำทุกอย่างได้ก็ทำให้แอนนิสหงุดหงิดเช่นกัน เพราะถึงเธอจะดีใจที่เพื่อนของเธอไม่เสียความทรงจำไป แต่แอนนิสคิดว่าราพีน่าจะแกล้งทำเป็นจำไม่ได้ไปเลยดีกว่า เพราะพอเธอกลับมาแบบนี้ผู้บัญชาการก็ไม่มีทางเลือก และทุกคนก็ต้องช่วยกันโกหกไปด้วยจนมีความผิดติดตัวกันหมด ผู้บัญชาการจึงออกคำสั่งให้ทีมเคาน์เตอร์ปกปิดเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งตามระบบแล้วหากเรื่องนี้รั่วไหลออกไป ผู้บัญชาการต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเพราะนิเกะแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น ส่วนนีออนที่เป็นสายลับของอิงกฤษก็ตัดสินใจจะรับหน้าที่เป็นสายลับสองหน้าเพื่อราพี ไม่นานหลังจากนั้นซูเอินก็มาที่ด่านหน้าเพื่อบังคับให้ผู้บัญชาการออกไปทำภารกิจให้เธออีกครั้ง แต่ลาพี่ก็เดินเข้ามาถีบเธออย่างแรงจนกระดูกซี่โครงหัก โดยอ้างว่าเธอจำซูเอินไม่ได้ พอเห็นว่าซูเอินมีท่าทีคุกคามผู้บัญชาการเธอเลยเข้ามาปกป้องทำให้ซูเอินต้องยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปก่อนจะถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล ซึ่งทีมเคาน์เตอร์ก็เสียดายที่มุกนี้คงใช้กับซูเอินได้แค่ครั้งเดียว แต่แอนเดอร์เซนก็เรียกผู้บัญชาการมาพบอีกครั้ง คราวนี้เขามอบหมายภารกิจให้ผู้บัญชาการพาทีมเคาน์เตอร์ไปฐานวิจัยทางเหนือ เพื่อตามหานิเกะที่ช่วยพวกเขาก่อนหน้านี้ แล้วถามข้อมูลเพื่อไปตามหาแชตเตอร์บ็อกซ์กันต่อ แต่แอนเดอร์เซนไม่สามารถบอกอะไรเกี่ยวกับนิเกะคนนี้ได้เลย เพราะพวกเขาแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกพิลกริม ส่วนเหตุผลที่เขาส่งทีมเคาน์เตอร์ขึ้นเหนือ เป็นเพราะใครๆก็รู้ว่าพวกพิลกริมอยู่กันแถวนั้นในพื้นที่หนาวเย็น แต่ขาของผู้บัญชาการที่หักก็ยังไม่หายดี แอนเดอร์เซนและให้ผู้บัญชาการสวมเอ็กโซสเกเลตันเป็นเฝือกดามขาในภารกิจนี้ ถึงแม้จะเพิ่งผ่านศึกหนักมาได้ไม่นาน แต่ทีมเคาน์เตอร์กลับรู้สึกโล่งใจที่พวกเธอได้รับภารกิจอีกครั้ง เพราะถ้าได้ขึ้นไปทำภารกิจ พวกเธอก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเผลอพูดอะไรที่ทำให้ความลับของลาพี่รั่วไหล แต่ลาพี่ก็ให้ข้อมูลเพิ่มว่า ถึงแม้จะเป็นฐานวิจัย แต่ที่นั่นมีการติดตั้งอาวุธเอาไว้ด้วย และจำเป็นต้องใช้บัตรผ่านเพื่อเข้าไปด้านใน แต่แอนเดอร์เซนกลับไม่ได้ให้บัตรผ่านมาด้วย ตอนนั้นเองที่มาสแตง CEO บริษัทเตตราไลน์ผู้นำวงการบันเทิงของนิเกะปรากฏตัวพร้อมท่า pose สไตล์โจโจ ซึ่งแอนนิสรู้จักเขาเป็นอย่างดี เพราะเธอเป็นคนเดียวในทีมเคาน์เตอร์ที่มาจากบริษัทเตตรา มาสแตงมาหาพวกเขาเพราะตอนนี้ทีมเคาน์เตอร์กลายเป็นคนดัง แล้วบัตรผ่านของฐานวิจัยมาให้ แต่บัตรผ่านนี้มีความพิเศษ เพราะมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีคนเต้นจนมันเรืองแสงขึ้นมาเท่านั้น ว่าแล้วมาสแตงก็โชว์สเต็ปเต้นให้ดู และบัตรผ่านก็มีแสงสว่างขึ้นมาจริงๆ ทำให้แอนนี่สงสัยว่ามาสแตงจะสร้างบัตรผ่านที่ใช้เทคโนโลยีแบบนี้ขึ้นมาทำไม จากนั้นทีมเคาน์เตอร์ก็กลับขึ้นสู่พื้นผิวเพื่อทำภารกิจอีกครั้งครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป โดยเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ